สวัสดีครับชาว biker ทุกคนฮะสวัสดีไปยัง FC MotoGP นะครับกลับมาพบกันค่ำคืนนี้นะครับโอ้ก็ต้องเรียกว่าสะใจไปตามๆกันนะครับสำหรับคอ MotoGP ที่เฝ้ารอมาเนิ่นนานเนี่ยวันนี้เราได้อันดับสตาร์ทกันไปเรียบร้อยนะครับได้รู้กันแล้วว่าพรุ่งนี้ใครจะออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับ MotoGP สนามแรกที่เคเรสประเทศสเปนนะฮะ เป็นการต่อสู้ที่ต้องเรียกว่าเข้มข้นกันมาตั้งแต่ FP3 เลยทีเดียวนะหลังจากเมื่อวานนี้ FP2 ก็ FP1 FP2 เกิดขึ้นแน่นอนนะครับว่าเวลา FP2 เนี่ยมันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ ดังนั้นนักแข่งแทบจะทั้งหมดเนี่ยก็ไปใช้เวลา FP1 นะในการที่จะใช้อ้างอิงนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าไปลุ้นใน Q2 เนี่ย ใครจะไปคิดนะครับว่าใน FP3 วันนี้เนี่ย เวลาที่เราเคยคิดว่ามันกดมาค่อนข้างสุดยอดแล้วในเมื่อวานนี้กลายเป็นว่ากดทับกันลงไปอีกนะครับทับถมกันไปเลยในแต่ละคนเรียกว่าใครที่ยังกินบุญเก่าจาก FP1 อยู่เนี่ย เรียกว่าพอมาเจอสวนเข้าไปใน FP3 เนี่ยเรียบร้อยนะครับก็บางคนก็ร่วงกันไปกระจายเลยบางคนก็โผล่ขึ้นมาเราได้เห็นความยอดเยี่ยมของฟาบิโอ ควาตาราโร่นะครับนักบิดหมายเลข 20 อนาคตใหม่ของ Yamaha เนี่ยใน FP3 เรียกว่ากดเวลาโอ้โหแบบกระจายนะฮะเป็นคนแรกที่ทำได้1นาที36ปลายๆนะครับ 36.8 เนี่ยแล้วก็มีบางคนก็กดมา 36 ตามมาด้วยเหมือนกันนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทาง Yamaha นะครับก็หมายมั่นปั้นมือกับสนามแรกในเคเลสแห่งนี้ว่าจะทำผลงานออกมาให้ได้ดีที่สุดนะฮะ เลยกลายเป็นใน FP3 เนี่ยเวลาที่กดมาบางคนก็ร่วงไปบางคนก็โผล่มา อย่าง เรียกว่าจวานเมียนะครับของซูซูกิ วันนี้ช่วงบ่ายๆเนี่ยทำเวลามาดีกว่าอเล็กลินนะครับรุ่นพี่ซะอีกก็กดเวลามาในหัวแถวเลยทีเดียวนะครับขึ้นมา ในขณะที่คนที่ยังหา setting รถยังไม่เจอหรือจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็คือทั้งวาเลนติโน รอสซี่นะครับพ่อหมอนะพ่อหมอค่อนข้างที่จะออกทะเลไปพอสมควรนะครับไม่สามารถที่จะกดเวลาได้เท่าไหร่แต่ก็ยังเอาตัวรอดมาได้ก็วุดวิดไง เข้า Q2 มาแบบวุดวิดนะแต่คนที่กูไม่กลับจริงๆก็คือ นักบิดหมายเลข9นะครับของดูคตินะก็คือ ดานิโล เปตุชีนะครับหลังจากที่ไม่ได้ไปต่อกับต้นสังกัดเดิมแล้วเนี่ย หมดไฟไปหรือเปล่าเปตุชีนะครับเข็นไม่ขึ้นนะฮะก็หลุดไป สรุปก็คือคนที่เข้ามาใน Q2 แน่นอนก็เป็นนักบิด big name ทั้งนั้นเลยนะฮะส่วนนักบิดน้องใหม่ทุกๆคนเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องใหม่แต่หน้าเก่าเนี่ย พอเอาเข้าจริงใน FP3 เนี่ยก็เจอกลบรัศมีความร้อนแรงนะครับในบางคนเนี่ยทำดีมาใน วันแรกนะครับ FP1 FP2 กดมาเนี่ยพอ FP3 เข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอ big name ทั้งหลายเนี่ยกวาดเรียบเลยนะฮะก็เลยเบียดเข้า Q2 มาก็กลายเป็นคนที่หลุดไป Q1 เนี่ยก็มีแค่อเล็กลินนะครับที่เป็น นักบิดชื่อดังนะฮะอเล็กลินแล้วก็เปตุชี่ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งพอสปากาโลใช่ไหมครับนั่นแหละหลุดไป ก็เลยกลายเป็น Q1 เนี่ยเข้มข้นนะครับเพราะว่ากดเวลาแข่งกันเจ้า2คนมาไงกลายเป็นเอสปากาโลของ KTM นะครับเกาะมากับอเล็กลินนะฮะหลุดมา Q2 ได้อย่างหวุดหวิดพอมาถึง Q2 ก็ต้องเรียกว่าความมันบังเกิดตรงนี้นะครับทุกคน บังเกิดเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย สนามนี้มันเป็นสนามแรกทุกคนก็หมายมั่นปั้นมือโดยเฉพาะแชมป์เก่าโดยเฉพาะแชมป์โลกคนล่าสุดอย่างมาร์ค มาเกซจากเรปโซ Honda นะครับเขารู้ดีนะครับว่าตั้งแต่วันซ้อมเนี่ย Yamaha เนี่ยร้อนแรงขนาดไหนโดยเฉพาะฟาบิโอ ควาตาราโรเราได้เห็นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำได้ในตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ Honda เนี่ย ต้องประเมินไว้สูงๆนะครับจะประมาทไม่ได้เลยทีเดียวดังนั้นมาเกซพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะเอาโพให้ได้ สุดท้ายก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็พลาดไปนะแต่มาเกซก็ยังสตาร์ทในแถวหน้าอยู่นะครับเดี๋ยวขอไล่เลียงก่อนแล้วกันนะครับผมก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลยในอารมณ์ยังค้างๆอยู่เลยขอไล่เลียงลำดับสตาร์ทนะครับในแถวแรกพรุ่งนี้ก็กลายเป็นฟาบิโอ ควาตาราโรนะครับกดเวลามาคันแรกนะครับก็กลายเป็นการคว้าโพครั้งแรกของปีนี้คนแรกของปีนี้แล้วก็เป็นการคว้าโพที่สนามเคเลสแห่งนี้2ปีติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็กลายเป็น New Record นะเป็นสถิติใหม่ที่เขาทำลายสถิติเดิมของตัวเองเอาไว้นะโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับอีกคนหนึ่งครับตามมาคันที่2ก็มาฟริกเบียเลสนะครับคนนี้ก็ถือว่าร้อนแรงคงเส้นคงวาทั้ง3วันเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนมาร์ค มาเกซแน่นอนนะครับสตาร์ทคันที่3ก็ยังอยู่ในแถวหน้าอยู่ FC ของมาเกซของ Honda ก็น่าจะอุ่นใจได้พอสมควรอยู่นะครับว่าไม่ได้หลุดไปไหนไกลเลยนะฮะในขณะที่แถว2ก็ดูคติทำดีนะครับฟานเจสโกบัญญาย่าก็มาทั้งบัญญาย่าทั้งคาสโลทั้งมิลเลอร์นี่ก็เกาะกันมาในแถว2นะครับ ส่วนแถว3นะครับก็มีทั้งพอลเอสบากาโลนะครับแล้วก็อเล็กลินก็มานะฮะโดวิโซโซก็มา ส่วนจอห์นเมียเนี่ยร้อนแรงในช่วงบ่ายอยู่นะครับแต่พอ Q2 จริงๆเนี่ยต้านความแรงของรุ่นพี่ big name หลายๆคนไม่ได้นะครับก็เลยร่วงไปแถวที่4นะครับพร้อมๆกับ The Doctor รอสซี่เองก็ยังเอาตัวไม่รอดนะครับทุกคนเพราะว่าเห็นสภาพแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเปลี่ยนยางเซตไหนลงมา รอสซี่ยังไม่สามารถที่จะกดเวลาได้สักเท่าไหร่นะครับเลยทำให้รอสซี่ก็ร่วงมาเป็นอันดับที่11นะฮะก็เกาะ ออกสตาร์ทอยู่แถวที่4นะครับคู่กับจอห์นเมียไปก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทในช่วงกลางๆนะครับช่วงแถวกลางๆก็ต้องมาลุ้นช่วยพ่อหมออีกทีนึงว่าจะดีดออกมาได้แค่ไหนยังไงในตอนออกสตาร์ทจริงๆใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวขอพูดถึงอุบัติเหตุแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับใน Q2 เป็นการล้มของ3นักแข่งนะครับล้มไปในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะฮะแจ็คมิลเลอร์หลุดไปโดวิโซโซหลุดไปแล้วอยู่ๆอเล็กลินตามมาก็หลุดไปแต่ในรายของอเล็กลินเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าไปพลาดเพราะว่า2คันที่ล้มไปก่อนหน้านี้เนี่ยในระยะเวลากระชั้นชิดกันเนี่ย ได้ไปทิ้งคราบน้ำมันหรือว่าคราบชิ้นส่วนอะไรยังไงไว้หรือเปล่าทำให้ลินเนี่ยพลาดนะครับแล้วก็ล้มต้องเรียกว่าเป็นล้มแบบ high side เนี่ยเพราะว่าตัวรถกับตัวคนนี่กระเด็นลอยเลี้ยวขึ้นไปในอากาศแล้วก็ตกลงมากระแทกอย่างแรงนะครับเหมือนลินเนี่ยจะลงมาเอาศอกเอาแขนเอาข้อมือลง เพราะว่าหลังจากลุกขึ้นมาแม้ว่าจะลุกขึ้นมาได้เนี่ยแต่เหมือนอาการเจ็บข้อมือเนี่ยจะเห็นนะครับเหมือนเจ็บข้อมือขวาหรือเปล่านั่นแหละก็ถูกนำตัวไปตรวจเช็คทันทีผมไม่ได้ทราบนะครับว่าอาการเป็นยังไงคืบหน้าเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บผมก็ ไปติดตามดู F1 ต่อแล้วก็ไปทำงานส่วนอื่นก็เลยไม่ได้อัปเดตอาการล่าสุดของลินส์นะครับใครที่ ทราบว่าเล็กลินเป็นยังไงบ้างในตอนนี้อัปเดตให้ฟังหน่อยครับผมก็เป็นห่วงนะกลัวว่าจะมีผลจะลงแข่งพรุ่งนี้จะมีอาการผลกระทบมากน้อยเพียงใดนะครับรู้สึกว่า เจ็บข้อมือขวาอยู่เหมือนกันนะครับอเล็กลินหมายเลข42ของซูซูกิเนาะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์นะครับให้ฟังว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงขอพูดโดยรวมแล้วกันนะฮะว่า พรุ่งนี้เนี่ยเกมมันจะออกมายังไงเนี่ยก็แน่นอนว่าสิ่งที่วิเคราะห์สิ่งที่ประเมินให้ฟังอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับเข้าใจว่ามันก็เป็นการเดาแบบมีหลักการนะผมก็ไม่ได้ว่าพูดอย่างรู้ที่จะทราบเหตุการณ์ในวันพรุ่งนี้แต่ผมมองว่าสิ่งที่มันจะเป็นตัวแปรเนี่ยผมมองเรื่องของอุณหภูมิพื้น track นะครับทุกคน อุณหภูมิพื้น track เนี่ยเพราะว่าการแข่งขันจริงเขาจะแข่งขันกันประมาณ20 22 23 รอบเนี่ย ผมเชื่อว่า setting ต่างๆที่แต่ละคนแต่ละทีมเนี่ยจะต้องงัดมาสู้กับอุณหภูมิ สังเกตดูว่าในทั้ง3วันเนี่ย setting ของยางเนี่ยทุกคนจะใช้ยางหน้าเนี่ย hard ใช้ยางหน้าเป็นยางแถบสีเหลืองๆก็คือยางแข็งสุด เพื่อที่จะเอามาต้านทานให้ได้วิ่งไป 20 กว่ารอบเนี่ยยังไงเอาให้มันอยู่นะครับถ้าเกิดว่ายาง soft เนี่ยอาจจะมาที่ยางหลังหรือจะเป็น medium นะ ดังนั้นแน่นอนนะครับว่ายางแข็งมาเนี่ยในตอนแรกๆเนี่ย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งพลาดหรือเปล่าถ้าเกิดว่ายัง control จังหวะรถยังไม่ดีเพราะว่าในช่วงรอบ2รอบแรกเนี่ยมันก็ต้องประคับประคองให้ยางมันนิ่มๆซะก่อนนะครับผมหมายถึงว่า จะไปผลีผลามในช่วงแรกๆนี่ก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะฮะตรงนี้ผมเลยมองว่า ทีมไหนก็ตามที่สามารถที่จะ setting ยาง ให้เข้ากับ character ของพื้น track ที่มันผมมองว่าร้อนนะในพรุ่งนี้เนี่ยได้เนี่ยก็ได้เปรียบแน่นอน อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่ยิ้มใช่ไหมก็จะฟังมาอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่ขับยาง hard ได้ดีเนี่ยโดยเฉพาะ หน้า hard หลัง soft เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้ครับมาร์ค มาเกซแน่นอนแต่ คนอื่นก็แทบจะใช้ setup ยางเนี่ยเหมือนกับมาเกซทั้งนั้นเลยนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งคนที่เป็นเจ้าของ pole ในวันนี้อย่างฟาบิโอ ควาตาราโรใช่ไหมครับก็แฟบเองก็ใช้ทั้ง หน้า hard หลัง soft เนี่ยมาตั้งแต่วันแรกวันศุกร์นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ใช้ดังนั้นก็คงจะงัดกลยุทธ์มาสู้กันเต็มๆนะฮะ ทีนี้มามองดู character ของสนามนะครับทุกคนมันเป็นสนามที่ค่อนข้างทางตรงไม่ยาวนะเคเลสทางตรงแค่600 เมตรเศษๆเอง600 เมตรดังนั้นพละกำลังเครื่องยนต์อันร้อนแรงของดูคาติเนี่ยแทบไม่ได้เปรียบนะครับเราอาจจะเห็นโดวิโซโซเนี่ยเป็นคนที่บิดได้สูงที่สุดในการแข่งขันการ test ที่ผ่านมาของสนามนี้ทั้ง3วันเนี่ยโดวิบิดไปวันแรกเนี่ย295 กว่าๆด้วยซ้ำแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้โดวิเนี่ย ทำเวลาโดยรวมออกมาได้ดีใช่ไหมครับเพราะว่ามันมีสนามนี่ต้องบอกว่ามันมีโค้งที่ค่อนข้างที่จะหักศอกแล้วก็เป็นโค้งต่อเนื่อง แล้วก็อัตราเร่งจากโค้งออกมาสู่ทางตรงสั้นๆเนี่ยพละกำลังเครื่องยนต์ ก็เลยถือว่าไม่ได้เปรียบทางสูบเรียงเขากลับกลายเป็นผมมองว่าคนที่ออกโค้งได้ดีเนี่ยเป็น Yamaha เป็นซูซูกิด้วยซ้ำ แล้วก็คนที่ไหล ออกมาได้ดีใน sector 4เนี่ยเป็นทางฝั่ง Yamaha ใช่ไหมฮะนั่นแหละ ทีนี้ลองมาวิเคราะห์นะครับว่าอย่าง แฟบผมขอวิเคราะห์แฟบไปซะก่อน ผมมองว่าแฟบเนี่ยเตรียมตัวมานะครับเพื่อที่จะปราบมาเกซให้ได้เพื่อที่จะมาล้างตาให้ได้นะสังเกตดูว่าเขาเนี่ย แทบจะไม่ได้ใช้ setup ยางที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนเข้าทาง Yamaha นะพยายามที่จะเน้นยางหน้าเนี่ย ยางเป็นยาง hard ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมสังเกตดูตั้งแต่วันศุกร์เสาร์มาแล้วเนี่ยรวมแม้กระทั่งการ qualify FP3 แล้วก็เข้าสู่ Q2 เนี่ย ผมก็เลยคิดว่าปัญหาที่ทาง Yamaha เขาเจอแน่นอนมันยืนระยะไม่ได้ไม่ใช่ว่าเพราะพละกำลังเครื่องยนต์มันเป็นในเรื่องของยาง Yamaha ก็เลยวางแผนออกมาแบบนี้แล้วแฟบทำเวลาได้ดีมากนะขอวิจารณ์ไปถึง Yamaha ก่อนถ้าเอา2คนเนี่ยนะครับว่า ทั้งแฟบแล้วก็ทั้งท็อปกันเนี่ยผมมองว่า pace race เนี่ยอาจจะพอกันนะฮะไม่ได้ว่า หนีกันมากนะครับใน pace race ของทั้งสองคนแต่มันกลายเป็นว่าคนที่ขับ hard ได้ดีผมมองว่าเป็นแฟบนะ ผมมองว่าเป็นแฟบ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เข้าใจว่าอุณหภูมิน่าจะร้อนแต่ถ้าผมคำนวณเรื่องอุณหภูมิผิดถ้าเกิดว่ามันเย็นๆลงมาหน่อยเนี่ยถ้าท็อปกันสามารถที่จะใส่ medium ได้สมมุตินะครับอุณหภูมิมัน ไม่สูงมากนักเนี่ยโอเคผมก็เชื่อว่า ท็อปกันก็น่าจะมีลุ้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างวันนี้อย่าง เมื่อวานนี้วันศุกร์อย่างเงี้ย เลยคิดว่า ก็น่าจะเข้าทางแฟบมากกว่านะครับเพราะว่ามองว่า pace race ของแฟบเนี่ยดีเพราะว่ายาง hard ล้อหน้าเนี่ยถือว่าใช้ได้นะฮะทีนี้ แชมป์โลกเหรอครับมาร์ค มาเกซเนี่ยเป็นคนที่ pace race ดีมาตั้งแต่แรกเลยนะเวลาต่อรอบดีตั้งแต่การซ้อมเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าพอมากดเข้า Q2 จริงๆเนี่ยก็ไปพลาดนิดเดียวมาเกซจะไปมี ความผิดพลาดที่ผมเห็นเนี่ยไม่เชิงว่าเป็นผิดพลาดหรอกแต่คนอื่นก็อาจจะทำได้ดีกว่าคือใน sector ที่3 sector ที่3เนี่ยมันจะไหลลงมาเนี่ยอันนี้มาเกซเนี่ย ค่อนข้างที่จะทำได้ดีใน sector ที่3แต่ พอมาอยู่ใน sector ที่4เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่าสุดยอดนะครับหลุด sector 3เข้ามา4เนี่ยผมมองว่าตรงนี้มาเกซเนี่ยอาจจะเป็นรองสูบเรียงเขาอยู่นะฮะนั่นแหละ ก็เลยทำให้เวลาที่มาเกซเนี่ยกดขึ้นมาอาจจะเหนือกว่าทุกคนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับสุดท้ายก็โดนลบสถิตินะโดนหลายคนลบแม้กระทั่งช่วงบ่ายนี่โดนจวนเมียลบไปด้วยซ้ำเวลาที่มาเกซเคยกดไว้ตั้งแต่รอบ FP1 นั่นแหละ แต่จุดแข็งของมาเกซก็ต้องยอมรับนะครับว่าเขามีความคุ้นเคยในสนามเคเรสแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ผมรู้สึกว่าข้องใจอยู่ตรงที่หนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ทราบว่าใครสังเกตเห็นอุปกรณ์ holeshot ในรถมาเกซไม่ทราบว่ามีหรือไม่มี นะ คือเห็นความพยายามที่พยายามจะเอา pole ให้ได้เนี่ยผมรู้เลยนะครับว่ามาเกซหรือว่า Honda เนี่ยคิดอะไรอยู่นะคือถ้าปล่อยให้2 Yamaha ทั้งแฟบทั้งท็อปกันเนี่ยออกก่อนโดยที่ท็อปกันแน่นอนว่าอาจจะมีเขี้ยวเล็บมาในเรื่องของสตาร์ทแถวหน้าหนึ่งละ2ก็คือมี holeshot มาช่วยทำให้ชิงโค้งแรกได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่รู้ว่าคุ้นชินกับอุปกรณ์ชิ้นนี้หรือยังนักขับของ Yamaha นะ ถ้าเกิดว่ามาเกซตามหลัง2คนนี้เนี่ยสักประมาณสัก 3-4 รอบแล้วยังไม่สามารถที่จะขึ้นไปเป็นตำแหน่งผู้นำได้เนี่ยผมว่ามีโอกาสที่แฟบเนี่ย หรือท็อปกันก็แล้วแต่เนี่ยจะสามารถยืดออกไปได้ ดังนั้นให้ปลอดภัยที่สุดก็คือมาเกซจะต้องออกคันแรกชิงโค้งแรก ก็น่าเสียดายนะครับที่ความพยายามของเขาไม่เป็นผลนะเขาก็ออกสตาร์ทคันที่3แต่อย่างว่าแหละมาเกซก็คือมาเกซนะ คือเคยสตาร์ทเลวร้ายกว่านี้ก็ยังสามารถที่จะพุ่งขึ้นมาได้ มันอยู่ที่ว่า ท็อปกันจะแหยงโค้งไหม แฟบจะกลัวหรือเปล่าเพราะว่ามาเกซเวลาเขาได้มุดเนี่ยเอาจริงๆนะครับคือ มองอีกมุมนึงมันก็มี moment ที่น่าเกลียดนะชิงโค้งแรกของมาเกซหลายครั้งหลายคราวนะครับคือ ปาดหน้าพรวดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยคือล้มก็ล้มอะไรประมาณเนี้ยวัดใจกับผมดูเนี่ยแหละถ้าเกิดว่ามาเกซยังแผนนี้เราทำให้2 Yamaha กระเจิงตั้งแต่โค้งแรกเนี่ยโอ้อันนี้ก็คือยาวเลยล่ะผมยังเชื่อนะครับว่ามาเกซเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ออกนำในสนามนี้ผมว่ายาวนะ ผมเลยมองเห็นช่องทางที่จะชนะมาเกซอยู่ช่องทางเดียวเท่านั้นก็คือพยายามยื้ออย่าให้เขาขึ้นคันแรกได้ถ้าเลย 4-5 รอบไปเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่จะบี้จะไล่บี้กันเนี่ยมันเนี่ยมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกัน กลัวแต่ว่า Yamaha 2คันเนี่ยจะไปแหยงเท่านั้นเองใช่ไหมครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าแจ็คมิลเลอร์เนี่ยก็อยู่ในแถว2นี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับผมมองว่าแจ็คมิลเลอร์จะเป็นตัวป่วนนะเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้สมมุติว่า2 Yamaha เนี่ยชิงโค้งแรกได้นะครับทั้งแฟบทั้งท็อปกันไปเสร็จปุ๊บ กลายเป็นมาเกซเนี่ยไปอาจจะไปมีปัญหากับคาสโลอาจจะไปมีปัญหากับแจ็คมิลเลอร์ในตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะทำให้มาเกซเนี่ยค่อนข้างที่จะเจอความยุ่งยากอยู่เหมือนกัน ทางเดียวก็คือมาเกซทำอย่างที่เขาเคยทำนั่นแหละ ปาดได้ปาดไปอาจจะถูกใจ FC สาวกของ Honda แต่ หลายครั้งหลายคราวก็ไม่ถูกใจ FC ของทีมอื่นๆเหมือนกันนะครับกับสิ่งที่แย่งโค้งแรกของมาเกซเราได้เห็นบ่อยเนาะ โอเคนะครับนี่ก็คือมันเป็น เวลาโดยรวมที่ออกมาการซ้อมก็คือการซ้อมการ qualify ก็คือการ qualify มันก็ยังวัดผลกันได้ไม่ 100% สักเท่าไหร่นะครับผมเห็นรอสซี่เนี่ยแอบกระซิบมาหน่อยนึงว่าเหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของการ set up รถปัญหาเดิมๆที่ไม่ลงตัวของพ่อหมอเนี่ยเอารถไปเปลี่ยนยางหลายเซตมาก เอา soft ลงไปก็ไม่ช่วยนะครับเห็นไหมแม้กระทั่งมาฟริกเบียเลสช่วงแรกๆที่ลงมาใน Q2 เนี่ย soft มาหมดเลย ยังไม่สามารถที่จะไปได้เร็วเท่าไหร่นะครับแต่เราได้เห็นว่าความยอดเยี่ยมของเบียเลสก็ตรงหนึ่งตรงที่ว่า sector 3เนี่ยเขาอาจจะเสียเปรียบมาเกสแต่ sector 4เขาเร็วมาก นี่แหละนะแล้วก็ให้ระวังประมาณโค้ง2หน่อยนะครับเพราะว่าพลาดกันเยอะ โค้งนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่สุดท้ายก็พลาดกันแบบง่ายๆเลยทีเดียวก็จับตาดูโค้งนี้ให้ดีนะครับไหลกันมาสักหนักๆนะบิดกันมาออกโค้งแรกมาเพื่อจะไปโค้ง2นะตรงนี้ ถือว่าน่าลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอคุยถึงฟอร์มูล่าวันกันสักหน่อยนะฮะเมื่อสักครู่ก็ได้ไปติดตามมาอยู่ก็ต้องเรียกว่าเป็นความยอดเยี่ยมของเครื่องยนต์ Mercedes นะฮะโอ้เรียกว่าทั้งทีมแม่ทีมลูกทีมหลักทีมรองเนี่ยกวาดไปเลยนะครับ4คันไม่แบ่งให้ใครเลยผมมองว่าที่ฮังการีแน่นอนว่าน่าจะเข้าทาง Red Bull นะน่าจะเข้าทางเครื่องยนต์ของ Honda แต่มันกลายเป็น2คนเนี่ยโดยเฉพาะลายของอเล็กนะครับน้องเล็กของเราเนี่ยโอ้โหนะเกิดอะไรขึ้นนะ แม้ว่า ทีมงานจะวางแผนผมมองว่าเหมือนวางแผนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมรู้สึกอย่างนั้นไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะการวางแผนให้อเล็กเนี่ยการตั้งแต่สนามที่แล้วแล้วนะครับเข้าไปเปลี่ยนยางแม้กระทั่งสนามนี้กับการออกมาเข้าพิษออกพิษเนี่ยมันเหมือนว่ามัน ยังขาดขาดกันเกินอยู่ เลยกลายเป็นเมอร์ซิเดสเนี่ยจะบี้กันเองอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าในฮังการีก็อย่าลืมนะครับก็คือการถ่ายทอด F1 เนี่ยไปถ่ายทอดทาง Fox Sports HD 1 ส่วน Fox Sports HD 2เนี่ยไปถ่ายทอด MotoGP นะฮะก็เวลาMotoGP ก่อนนะครับ F1 น่าจะประมาณสัก 2 ทุ่มเศษๆเรียกว่าก่อนนั้นนิดหน่อยนั่นแหละ ใครมีช่องทางการดูก็ดูพร้อมกันเลยผมก็กล่าวว่าจะดู2เครื่องพร้อมกันเลยนะครับแต่ที่แน่ๆย้ำกันนะครับยังมีคนถามผมได้อยู่ณเวลานี้ชั่วโมงนี้นาทีนี้เนี่ยว่าตกลงมันแข่งกันกี่โมงพรุ่งนี้ช่องไหนแข่งหรือไม่แข่งโอ้ป่านนี้แล้วเนาะไปรับชมนะครับ2ช่องทางฟังดีๆนะครับใครที่ยังไม่ได้ข่าวสารว่าการถ่ายทอดเนี่ย PPTV HD 36 เข้ารายการประมาณสักผมไม่แน่ใจน่าจะประมาณสัก5โมงกว่าๆอาจจะเข้าตัดไปที่ Moto2 ก่อนหรือเปล่า PPTV HD 36 นะครับกดเข้าไปเลยพรุ่งนี้ประมาณ5โมงกว่าๆหรือใครอยากจะไปดูช่อง Fox Sport HD 2 ก็ไปได้ภาคไทยทั้ง2ช่องภาคไทยนะครับถนัดช่องไหนถนัดคนไหนยังไงก็ไปดูตามนั้นย้ำอีกครั้งหนึ่งท้ายสุดนะครับทุกคนพรุ่งนี้หลังจากแข่งเสร็จผมไม่แน่ใจว่ากี่โมงน่าจะประมาณสัก2ทุ่มนิดๆยืนพื้น เราจะมาไลฟ์สดที่นี่นะครับมาไลฟ์สดเพื่อเล่นเกมชิงของรางวัลด้วยกิจกรรมหลักๆตรงนั้นนอกจากการพูดคุยถึงผลการแข่งขันที่เพิ่งเสร็จสิ้นไปเนี่ยผมจะแจกของรางวัล ใครอยากได้ของรางวัลเนี่ยแค่คุณแชร์ไลฟ์สดใน YouTube แชร์แล้วก็แชร์ไปใน Facebook นะฮะแชร์ไปแล้วก็แคปหน้าจอว่าคุณแชร์แล้วก็เอารูปเนี้ยไปเม้นตอบในเพจ Biker Man เพื่อชาว2ล้อทุกสายพันธุ์ ผมก็จะโพสต์ประมาณสักใกล้ๆ2ทุ่มผมจะโพสต์ว่า ใครอยากร่วมสนุกชิงของรางวัลซึ่งเป็นถุงมือขับมอเตอร์ไซค์ของชาว biker เนี่ย10 คู่นะครับใครอยากร่วมสนุกก็ให้เม้นแคปหน้าจอการแชร์แล้วก็มาเม้นตอบตรงนี้แล้วก็จะทำการ random หาผู้โชคดีในวันต่อไปนะครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะคือของรางวัล10 ชิ้นเนี่ยอาจจะมูลค่าไม่สูงมากมายแต่ผมให้จากใจจริงๆนะครับสำหรับทุกคนที่ให้การสนับสนุนที่ติดตามผมมาตลอดระยะเวลาปีกว่าๆในการทำช่องนี้แล้วก็จะมีของรางวัลมาร่วมสนุกกัน ทุกสัปดาห์นะครับผมรับปากว่าจะพยายามจัดกิจกรรม แบบนี้ให้มันบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับในทุกการแข่งขันหลังแข่งเสร็จเรามาเจอกันเพื่อเล่นเกมนะครับโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับอาจจะขาดตกบกพร่องยังไงไปเพิ่มไปเสริมในเม้นต์อยากทราบอยากรู้อะไรหรืออยากเสริมในสิ่งที่ผมไม่ได้บอกไม่ได้พูดไปก็ไปเม้นต์ในคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่แข่งจริงพรุ่งนี้สวัสดีครับ